โอ้ออกแน่แล้วบางแน่แล้วตัวนี้ หน่วยใหญ่ตัวนี้ ว่าน่ะ มีออเดอร์หลายติมื้อนี้ คือได้ต้อยลงหลายทางนี้ห่างแล้ว
ป้าเจ้าร้อยนึง
โอ้
ไปไป
ยายเพชรเด้อยายเพชรมื้อนี้มาเอาเด้อของหวาน เนี่ย หวานนี่ต้อยมือนั่นนั่น
ของหวาน เราต้อยลง
นั่นก็บ่พอกันดอก
เดี๋ยวโรงงานขายดีเป็นบ่ <laughs> ป้าเบิ่งดูแซงนี่ แซงนี่ ใหญ่เลย อ่ะผลไม้ผลไม้ตามฤดูกาล
ต้อยไปบุญแม่โรงงานกษัตริย์
นะ ทั้งโลนกับพ้องกันหลายคักหลายเนี่ยโอ้หนานี่มันกินอันนี้ละผลไม้
นี่ไม่ได้ป้าไม่ใช่
เฮ้อ ผู้ใดอยู่พุ่นน่ะก็มี ผลไม้ไม้ตามฤดูกาลเริ่มห่างแล้วแต่ว่าทั้งในก็ยังอยู่พุ่น ใบมันบัง พอยแต่เช้าเลยมื้อนี้ทั้งฝนตก ฝนก็ตกดีดี ปีนี้ลำไยกระดกคักฝนตกดีลำไยกระดกคักอีหลี ต้อยออกไปหลายแล้วเด้นี่ จะเอาไปขายได้เงินหลายแล้ว พุ่นต้นทั้งในกระดกกากซากอยู่พุ่นทั้งใน ทั้งในอันทั้งในของเขาเจ้าหน่วยน้อยอันนี้หน่วยใหญ่ดี อืม นี่ออเดอร์พะนะ ไปขาย หลายคักหลายเนี่ย อันนี้ก็สิเก็บ แต่ว่าต้นนี่ดกคักต้นนี้เนาะต้นนี้ก็ดก ต้นนี้ถ้าได้สุกบ่ต้นนี้ สุกแล้ว มันยังห่างเลยบ่หมิ่นมันซั่นบ่ อ๋อ มันมันแซงบ่บ่ใหญ่คือจังต้นนั้นเนาะ ต้นนี้ก็ได้ ถ้ามาเช้าอยากเป็นหมอกๆมัวๆมื้อนี้ฝนฝนตกคักหลาย เป็นฟ้าหมอกฟ้ามัวเลย ปลาลำไยส่งออเดอร์ <laughs> เริ่มสุกหลายแล้วมันทั้งเทิงยังดกอยู่ ทั้งเทิงดกหลายอยู่ โลนง่ายแล้วเด้มันเริ่มสุกหลายแล้ว เริ่มสุกเริ่มโลนหลายแล้ว โลนซะเนาะ คันคันรูดแล้วโลนบึบเลยแหละ ปีนี้ของผู้ใดก็ดกคักดกแน่ สะอ่อนลำไย ดกคัก ได้หลายแล้ว ผลไม้ตามฤดูกาลลำไยปีนี้ดกคัก